ครับขอบพระคุณและสันติสุขของพระเจ้าได้ดำรงกับท่านทั้งหลายนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับครับในวันนี้มีโอกาสได้ นำพระพรของพระเจ้ามาถึงท่านทั้งหลายนะครับก็เชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องพระพรแห่งการแบ่งปัน นะครับในข้อความที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับในสองโครินธ์บทที่เก้านั้นพูดถึงเรื่องของวิถีชีวิตของการที่เรามีโอกาสได้แบ่งปันซึ่งกันและกัน นะครับนั่นเป็นเบื้องหลังนะครับในเรื่องเมืองโครินธ์เป็นเมืองใหญ่ และในเวลานั้นเยรูซาเล็มนั้นมีปัญหานะครับแล้วก็อาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมายเพื่อจะบอกพวกเขาว่าการที่เขาจะแบ่งปันนั้นเขาจะได้อะไรนะครับก็การส่งเงินไปช่วยคริสตจักรแม่ที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเบื้องหลังของจดหมายสองโครินธ์ นะครับในเวลาเดียวกันก็มีสามอย่างที่อยากจะแบ่งปันในเช้าวันนี้นะครับเมื่อมองถึงพระพรแห่งการแบ่งปัน นะครับสิ่งที่แรกนะครับที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราจะเห็นนะครับว่าพระพรแห่งการแบ่งปันเนี่ยทำให้เราได้รับพระพรของพระเจ้ามากขึ้นกว่าเดิม ท่านอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้น่าสนใจนะครับว่าเวลาที่เราแจกจ่ายนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่หนุนใจ มากกว่านั้นพระเจ้าประทานให้ มันมีความสำคัญที่มองว่าเวลาที่เราดำรงไปเนี่ยการประทานพรของพระเจ้าไม่ได้มองเพื่อที่เราจะได้รับมากขึ้นในเชิงที่ว่าเราจะรวยขึ้นแล้วเราไม่ทำอะไร แต่สิ่งสำคัญนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าการที่พระเจ้าประทานให้และนั่นคือการที่ เราได้รับมากขึ้นกว่าเดิมทำไมการได้มากขึ้นกว่าเดิมนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ อาจารย์เปาโลได้สอนไว้นะครับในข้อที่หกที่เราไม่ได้อ่านไปนะครับกับข้อที่แปดนะครับเพราะว่าข้อความพระคัมภีร์มันยาว พระคัมภีร์ได้กล่าวว่านี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็เกี่ยวเก็บได้เพียงเล็กน้อยแต่คนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มากมันเป็นความจริงที่บอก อาจารย์เปาโลพูดถึงการหว่านการหว่านหมายถึงการแบ่งปันที่เราออกไปเมื่อใดก็ตามที่สิ่งของที่ออกจากมือเราไป นะครับนั่นหมายความว่าเป็นการให้ แต่พระเจ้าก็ประทานให้กับเราคืนอย่างเหลือล้น มันเป็นสิ่งที่น่าคิดทีเดียวนะครับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราเนี่ยมีเพียงพอเสมอ ผมอยากจะเน้นในข้อที่แปด แปดตอนปลาย ท่านยังจะมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่าง ในความหมายของคริสเตียนเรามองถึงว่าพระพรที่พระเจ้าประทานกับเรานะครับแน่นอนไม่ได้เพียงแต่ว่าเราเก็บไว้แต่หมายความว่าวิธีแห่งการแบ่งปันที่ออกไปอย่างข้างนอก สิ่งที่สำคัญที่สุด ชีวิตของคริสเตียนเราพบว่าตลอดวิถีชีวิตของเราเนี่ยเราได้รับพระพรจากพระเจ้า พระเจ้าประทานพระพรให้กับเราเพื่อที่เราจะมีโอกาสได้แบ่งปันกับคนอื่นนี่คือหลักใหญ่ของเรา แน่นอนครับทุกคนก็อยากจะมีอยากจะมีอะไรมากมายแต่การแบ่งปันจะมีความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไป เพราะว่าอะไรครับผมมักจะพูดเสมอนะ คุณมีคุณจึงให้ได้ ถ้าคุณไม่มีคุณให้ใครไม่ได้หรอก นั่นคือความเป็นจริงนั้นเรามีพระพรของพระเจ้าการแบ่งปันจึงสำคัญ มาร์คเจมาสเตอร์ได้กล่าวไว้น่าสนใจ คริสเตียนเราเชื่อว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด เราทำตามหน้าที่ของเรา ที่พระเจ้าประทานให้สำเร็จนั้นคือความยิ่งใหญ่ ในชีวิตของเราจริงๆนี่คือหัวใจสำคัญนะครับการแบ่งปันเนี่ยมันจึงเป็นมุมมองที่น่าสนใจว่า เมื่อคุณหว่านออกไป การเก็บเกี่ยวที่ได้มาจะดีกว่าสิ่งที่คุณหว่านออกไปมากมาย นี่คือคำที่พระเจ้าได้ยืนยันไว้ มีคนกล่าวว่าคนที่รู้จักการแบ่งปันคือคนที่สร้างคุณค่า นะครับการสร้างคุณค่าตรงนี้คือมันเป็นการสร้างคุณค่าว่า ในสายตาคนอื่นและในสายตัวตาของเราเองเราจะมีสิ่งเหล่านี้ด้วย แน่นอนครับทุกอย่างพระเจ้ามักจะพูดอยู่เสมอว่าการที่เราทำอะไรดีมันไม่ได้เกิดขึ้นในฝ่ายเราฝ่ายเดียวแต่จะอยู่ทั้งสองฝ่าย นะครับมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับเพราะการแบ่งปันเนี่ยเป็นสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการมากที่สุดครับ คำพูดของมหาตมะคานธีกล่าวไว้น่าสนใจว่าสิ่งของในโลกนี้ทั้งโลกเนี่ย เพียงพอสำหรับ คนทุกคน แต่ไม่เคยพอเพียงสำหรับคนคนเดียว เราอยากจะได้ของทั้งโลกมา อันนี้อาจจะเป็นความเป็นจริง ในความรู้สึกของเราแต่สิ่งที่น่าสนใจนั้นหมายความว่า สิ่งที่เรามองถึงหากวันนี้เรามีคุณมีมากกว่านะครับหลายๆคนที่คุณแบ่งปัน สิ่งที่เล็กน้อยนะครับในโลกที่น่าอยู่ขึ้น ผมเชื่อว่าในช่วงเวลาที่เราผ่านมาในช่วงสั้นๆตรงนี้ เราจะเห็นนะครับเราเกิด ภัยที่อยู่รอบข้างของเรา นะครับคริสตจักรในในคริสตจักรในส่วนของผมก็อยู่ที่โนนดินแดงนะครับก็ต้องอพยพเหมือนกันนะครับภัยที่อยู่ในในชายแดนของเราทั้งหลาย แต่สิ่งที่น่าสนใจที่อยากจะบอกอย่างนี้ว่า สิ่งที่เราเริ่มแบ่งปันนะครับเวลาที่มีทหารผ่านไปคุณได้เห็นใน TikTok คุณได้เห็นใน Facebook คุณได้เห็นใน ไลน์ ต่างๆทั้งหลาย คุณจะมีความรู้สึกบางอย่าง นะครับที่เกิดขึ้น ความเป็นน้ำใจของคนไทยเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับเป็นสิ่งที่บอกบางอย่างว่านี่คือวิถีชีวิตของคนนะครับ แต่คริสเตียนเรามากกว่านั้นเรามองถึงสิ่งต่างๆทั้งหลาย การที่เรามีโอกาสแบ่งปันเรามีความรู้สึก เราขอบคุณพระเจ้าเสมอ นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นในข้อที่สองนะครับนั้นเรากลับมาในข้อที่แปดกับข้อที่สิบกล่าวไว้น่าสนใจพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างให้ท่านอย่างเหลือล้น อย่างที่ผมพูดนะครับว่าเราได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าเยอะจริงๆในทุกวันนี้เรามีสิ่งของเกินความจำเป็นครับ แต่สิ่งเหล่านั้นมีความสำคัญอย่างไรครับ พระเจ้าให้เพื่อที่เราจะทำสิ่งดี มันเป็นความรู้สึกต่างๆทั้งหลายที่เป็นอยู่ นะครับ พระเจ้าประทานให้กับเราเพื่อที่เราจะทำให้วิถีชีวิตเราจำเริญขึ้น ข้อความสุภาษิตกล่าวไว้น่าสนใจ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับบางคนยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่ง บางคนยึดสิ่งที่ควรจำหน่ายไว้ยิ่งขัดสนก็มี บุคคลที่ใจกว้างขวางย่อมได้รับความมั่งคั่ง บุคคลที่รดน้ำเขาเองก็ได้รับการรดน้ำ นี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้านะ ยิ่งจำหน่าย คุณจะพบว่าสิ่งของที่คุณออกไปมันจะมีสิ่งใหม่ทดแทนเข้ามาตลอดเวลา ท่านทั้งหลายครับผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ว่าเป็นพระพรแห่งการแบ่งปันพระเจ้าประทานให้กับเรา มากขึ้นกว่าเดิมเสมอ นะครับไม่ได้เพื่อที่เราจะได้เป็นคนที่ร่ำรวยแล้วมีอะไรต่างๆแต่พระเจ้าให้เรามีความสุขที่เราสามารถที่จะแบ่งและเราสามารถที่จะดำรงอยู่ได้ นะครับ หนทางสู่ความสุขที่แท้จริง อยู่ที่วันนี้ คุณรู้จักการแบ่งปันกันขนาดไหน ทุกๆการแบ่งปัน คือการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี นะครับ กับชีวิตของเราเองกับเพื่อนร่วมงานกับองค์กรที่ทำงานอยู่รวมถึงในสังคมในโลกนี้ การแบ่งปันสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆให้กับการนั้นแม้เพียงเล็กน้อย แต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่จริงๆผมเชื่อนี่คือความสำคัญนะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณเริ่มต้น ในการที่คุณจะแบ่งปันสิ่งใดต่างๆทั้งหลาย คุณจะพบความสุขที่คุณมีอยู่อาหารที่คุณแบ่งกันทานเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆทั้งหลายนี่คือความสำคัญประการแรกการแบ่งปันนั้นทำให้เราเห็นพระพรของพระเจ้ามากขึ้น ประการที่สองในเช้าวันนี้นะครับ น่าสนใจกว่านั้น นั่นคือทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้า จริงๆนะครับเป้าหมายของคนในการแบ่งปันเนี่ยหลายคนมีความคิดว่า เมื่อคุณอยากจะให้ของสิ่งใด นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่คนพูดในสมัยก่อนนะครับว่าถ้าไม่มีทีวีไม่มีการจ่ายไม่มีการไปบริจาค นะครับต้องไปถ่ายรูปต้องไปทำอะไรต่างๆทั้งหลาย ในชีวิตของคริสเตียนเรามองภาพแบบนี้ที่แตกต่าง พระเจ้าได้สอนกับเราอย่างชัดเจนว่าโดยการท่านทั้งหลายมั่งคั่งขึ้นทุกสิ่งเพื่อบริจาคด้วยใจกว้างขวางอยู่เสมอ และทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าผ่านเรานี่คือหัวใจสำคัญ เป้าหมายที่สำคัญในชีวิตของเราที่เราทำเนี่ยครับว่าเขาจะขอบพระคุณพระเจ้าไม่ได้ขอบคุณที่ตัวเรานะครับเพราะเราเองได้รับจากพระเจ้ามาคริสเตียนเราถูกสอนแบบนี้เสมอเพราะว่าเรารับใช้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำไมครับไม่ได้ทำให้ คนอื่นนั้นเกิดความ ได้รับพระพรจากพระเจ้าเท่านั้นแต่ทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าอย่างมากมายและเหลือล้น นะครับนี่คือเป้าหมายสำคัญของคริสเตียนที่เราทำการแบ่งปัน นะครับนั่นเราจึงพบถึงเรื่องราวที่เป็นอยู่ ในคริสตจักรผมนะครับเวลาที่มีคนถวาย มักสิ่งหนึ่งมักจะเกิดขึ้นในคริสตจักรเสมอในสุจิบัติที่โบสถ์จะมีคำ บอกว่าไม่ประสงค์ออกนาม จะเกิดขึ้นเยอะมากนะครับเวลามีการถวายมีการให้กับสิ่งที่ให้กับพระเจ้าแล้วไปช่วยเหลือคนอื่น จะมีหลายคนที่บอกว่าไม่ต้องการให้มีชื่อแปะที่นั่นแต่ให้เป็นเขารู้ว่านี่มาจากคริสตจักรและเป็นการขอบพระคุณพระเจ้า พี่น้องครับนั่นคือความสำคัญทีเดียวนะครับว่าสิ่งหนึ่ง นะครับ แคโรไลริงบริงได้กล่าวไว้น่าคิดว่าบุคคลที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้ออย่างแท้จริงที่สุดคือผู้ที่ให้โดยไม่หวังคำสรรเสริญหรือสิ่งตอบแทน เราจะมีความสุขมากครับ ไม่งั้นเราจะทุกข์ใจนะครับเวลาเราให้ของคนไปแล้วคนไม่ขอบคุณเรา บางทีเรามีความรู้สึกอย่างนั้นจริงไหมครับถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนั้นเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาทีเดียวนะ แต่หลายครั้งที่ไปให้นะครับในสิ่งที่เราพบถึงว่ามีหลายคนที่ขอบคุณพระเจ้าเรารู้สึกดีใจที่เขารู้ว่าเรามาจากคนของพระเจ้าแล้วเราให้ ผมเชื่อนี่คือความสำคัญทีเดียวนะครับ ทำไมเราต้องขอบคุณพระเจ้าครับ เพราะเนื่องจาก แม็กลูคาโดได้กล่าวไว้น่าสนใจการที่คุณขอบคุณพระเจ้าช่วยให้เราละสายตาจากสิ่งที่เราขาดอยู่ เพื่อที่เราจะเห็น ถึงพระพรที่พระเจ้าประทานให้ ในความหมายคืออะไรครับเรามองทุกอย่างเมื่อเราเห็นเป็นการขอบพระคุณ มันจึงเป็นหัวใจสำคัญ นะครับที่เกิดขึ้นผมเชื่อนี่คือหัวใจสำคัญที่สอนกับเรา นะฮะเพื่อจะให้เรารู้ว่าการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต วอลเลนได้กล่าวไว้คริสบอกว่าคริสเตียนที่เดินกับพระเจ้า จะรักษาความสัมพันธ์เขากับพระองค์เสมอ และจะเห็นเหตุผลมากมายสำหรับการชื่นชมยินดีและขอบพระคุณพระเจ้าทั้งวันตลอดชีวิตของเขา แค่เราตื่นขึ้นมาเราหายใจเราขอบคุณพระเจ้าเราก็ขอบคุณในการเดินทางมาเมื่อเช้านี้นะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับมีฝนตกนะฮะในหลายที่ นะครับเมื่อเช้าผมก็ตื่นตีห้าเหมือนกันนะครับฟ้าครึ้มที่บ้าน นะครับแต่ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผมต้องนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับไปต่างๆแต่ก็ไม่เปียกฝนก็ขอบคุณพระเจ้าที่ฝนไม่ตกตรงที่ผมเดินทาง มันเรามองได้หลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันไม่ได้มีเหตุบังเอิญในพระเจ้าแต่เป็นพระคุณของพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ที่ผมมาเทศนา ตารางผมเต็มทั้งเดือนเลยนะครับอาจารย์โป่งบอกผมว่าวันอังคารมาเทศได้ไหมเป็นวันเดียวที่ผมเหลืออยู่ในเดือนนี้ ผมขอบคุณพระเจ้าว่าทุกอย่างมันลงตัวตลอดเวลาบางครั้งเราจะผมจะมาวันศุกร์หรือมาวันพุธ แต่เดือนนี้ผมว่างวันอังคารวันเดียว แต่ผมก็เห็นแล้วว่านี่คือเป็นพระคุณของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ ในมุมมองเหล่านี้ นะครับสิ่งที่น่าสนใจบอนฮอฟเฟอร์ได้กล่าวไว้น่าคิดว่าในชีวิตธรรมดา เราแทบไม่ตระหนักว่าเราได้รับมากกว่าที่เราให้ และชีวิตจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีความรู้สึก ขอบคุณสิ่งที่เราได้รับจากสิ่งเหล่านั้นมา บอนฮอฟเฟอร์จึงบอกว่านั่นคือการขอบพระคุณพระเจ้าเขาเป็น นักจิตวิทยาและก็เป็นนักศาสนศาสตร์ เขากล่าวสิ่งเหล่านี้เพื่อจะหนุนใจเรา นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ ในความทุกข์ใจของเราบิลลี่เกรแฮมได้กล่าวว่าจิตวิญญาณการขอบพระคุณเป็นหนึ่งในลักษณะที่โดดเด่นของคริสเตียนที่มีจิตใจที่สอดคล้องกับพระเจ้า เราจึงขอบพระคุณพระเจ้าได้ทั้งในเวลาที่ถูกทดลองและในเวลาที่ถูกข่มเหงหรือมีความทุกข์ยากคริสเตียนก็ยังขอบคุณพระเจ้า นะครับนี่คือความเป็นจริง ในวิถีชีวิต เรามีคริสตจักรที่อยู่ที่สุรินทร์ ที่ใกล้กับที่บอมต่างๆทั้งหลายที่มีอยู่ต่างๆทั้งหลายแต่ทุกครั้งเขาทั้งหลายมองเห็น เขาขอบคุณพระเจ้าและยังหนุนใจคนที่อยู่ในเมืองด้วย นะครับพี่น้องครับ จงขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเล็กๆแล้วคุณจะพบสิ่งดีมากมาย ถ้าในชีวิตของคุณนะครับมีคำอธิษฐานเพียงคำเดียวที่คุณพูดได้ ขอบคุณพระเจ้า นั่นคือจุดที่สำคัญทีเดียว นะครับ เมื่อเราปรับเปลี่ยนมุมมองของเราเราขอบคุณพระเจ้าเราจะพบว่า ชีวิตเราจะเห็นอัศจรรย์มากขึ้นกว่าเดิมเพราะเมื่อคุณขอบคุณพระเจ้าแสดงว่าคุณได้รับ ทุกครั้งที่คุณขอบคุณคุณได้รับจากพระเจ้า คุณจะพบว่าชีวิตนั้นมีสันติสุขจริงๆครับประการที่สามในเช้าวันนี้ที่อยากจะแบ่งปันกับท่าน เมื่อเราทั้งหลายได้รับสิ่งที่มากขึ้น เมื่อเราได้เห็นการขอบพระคุณพระเจ้าที่มีอยู่ สิ่งที่สามนั้นสำคัญนะครับ คุณได้รับคำอธิษฐานเผื่อ มันเป็นหัวใจที่สำคัญทีเดียวนะครับ การอธิษฐานเผื่อ และเขาจะวิงวอนขอเพื่อท่านทั้งหลายและคิดถึงท่าน เพราะเหตุว่าคุณพระเจ้าที่อยู่กับท่านมากมาย คริสเตียนเราต้องการสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นนะครับในเวลาที่เรามองถึงว่าในความทุกข์ใจของเรา คำอธิษฐานเป็นสิ่งสำคัญทีเดียว เพราะเรารู้ว่า บางอย่างมันเกินความสามารถของเรา แต่คำอธิษฐานนั้นสำคัญทีเดียว นะครับ น้องสาวผมนะครับก็เพิ่งสโตรกไปเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือคำอธิษฐาน นะฮะ ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้เขาเริ่มฝึกเดิน นะครับต่างๆทั้งหลาย การกลับคืนมานั้นก็น่าสนใจ บางทีเราทำอะไรไม่ได้ แต่คำอธิษฐานแล้วเราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งเหล่านั้น คริสเตียนเราต้องการพลังที่ยิ่งใหญ่คำอธิษฐานเนี่ย มันเหมือนกับ กระสุนหรือว่าอาจจะตอบว่าเป็น กระสุนที่เรายิงไปได้ไกลกว่าที่เป็นปืนสั้นกันละกัน คำอธิษฐานของท่านทั้งหลายไปได้ไกลมากนะครับผมอยู่กรุงเทพแต่ผมอธิษฐานเผื่อน้องสาวผมทุกวัน แล้วขอพระเจ้าเมตตา คำอธิษฐานนั้นเป็นหัวใจสำคัญของคริสเตียนนะครับว่าทุกครั้ง เราขอบคุณพระเจ้า และเราอธิษฐาน เราต้องการคำอธิษฐานจากท่านทั้งหลายโรงพยาบาลต้องการการอธิษฐานจากท่านทั้งหลาย นั่นคือความเป็นจริง อับราฮัมลินคอล์นได้กล่าวไว้น่าคิดท่านบอกว่า ข้าพเจ้าจำคำอธิษฐานของแม่ได้ และคำอธิษฐานนั้นเหล่านั้นจะติดตัวข้าพเจ้ามาตลอด คำอธิษฐานเหล่านั้นจะติดตรึงในใจของข้าพเจ้า ตลอดมาตลอดชีวิตของข้าพเจ้า นี่คือคำของอับราฮัมลินคอล์น เขาเป็นคนที่ ไม่มีอะไรเลย เป็นคนที่ยากจนคนหนึ่งแต่วันหนึ่งพระเจ้ายกเขาจนสูงขึ้นแต่ทุกครั้งที่ อับราฮัมลินคอล์นพูดอยู่เสมอว่าสิ่งที่เขาเป็นได้ทุกวันนี้เพราะแม่อธิษฐานเผื่อเขา นะครับเหมือนผมในชีวิตของผมคุณแม่อธิษฐานเผื่อผมตลอดเวลา แม้ว่าวันนี้ทุกวันนี้นะครับท่านก็ยังมีความ นะครับท่านก็เก้าสิบละ ท่านก็จะมีความรู้สึกเป็นอัลไซเมอร์นิดหน่อยแต่สิ่งที่ท่านจะไม่อัลไซเมอร์ก็คือการอธิษฐานเผื่อลูกหลาน ท่านอธิษฐานเผื่อทุกคืน นะครับผมจำคำเหล่านี้ได้ในตลอดเวลาเหมือนกับสิ่งที่เป็นอยู่เราต้องการแรงอธิษฐาน ชาวเบตได้กล่าวว่าการอธิษฐานเผื่อผู้อื่น อาจนิยามได้ว่าเป็นการแสดงความรักต่อเพื่อนบ้านเมื่อคุณคุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้า วันนี้นะครับ เมื่อคุณรักใครอธิษฐานเผื่อเขา แล้วคุณจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะว่ากิสเลอร์บอกว่าการอธิษฐานไม่ใช่เครื่องมือของมนุษย์ในการเปลี่ยนแปลงพระเจ้านะครับ แต่ การอธิษฐานเป็นเครื่องมือที่พระเจ้า ใช้ในการเปลี่ยนแปลงมนุษย์ เมื่อคุณคุกเข่าอธิษฐานคุณจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของคุณ เมื่อคุณอธิษฐานเผื่อคนอื่น คนอื่นอธิษฐานเผื่อคุณผมอธิษฐานเผื่อคุณแม่ทุกคืนเพราะผมรู้ว่าคุณแม่อธิษฐานเผื่อผม นี่คือความเป็นจริงในชีวิต นั่นเองครับในเช้าวันนี้สิ่งที่อยากจะแบ่งปัน พระพรแห่งการแบ่งปันสามอย่างนี้จะเกิดขึ้นเสมอ เราจะเห็นพระพรของพระเจ้า ที่เรามากขึ้นเพื่อที่เราจะทำสิ่งดีที่สำคัญ คริสเตียนเราเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำไปนั้นการขอบคุณเรานั้นเป็นเรื่องหนึ่งแต่เขาขอบคุณพระเจ้าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราทั้งหลาย มากกว่านั้นสิ่งที่เราต้องการจากเขาคือแรงอธิษฐาน ที่มีอยู่ ผมอยากจะหนุนใจท่านจริงๆนะครับวันนี้ถ้าเกิดท่านมีโอกาสอธิษฐานเพื่อ สถาบันพยาบาลที่นี่ พระเจ้าจะอวยพรมากมาย นั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ของท่านทั้งหลายที่มีอยู่ นะครับขอพระเจ้าอวยพรเราขอร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรมากมายที่พระเจ้าประทานให้กับเราทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าสอนข้าพหลายนั้นจะเป็นคนที่ นำพระพรของพระเจ้าสู่การแบ่งปันมากมายในสังคมของข้าพหลายที่นี่ ขอการอวยพรสถาบันของพระองค์คือโรงพยาบาลที่นี่นั้น ที่จะมีพระพรอย่างมากมายที่หลั่งลงมาเหมือนสายฝนที่ชุ่มฉ่ำ ที่เป็นพระพรอย่างมากมายที่เราผ่านข้าพทั้งหลายและไปสู่คนอีกมากมายด้วยเช่นเดียวกัน ขอการอวยพรจากพระองค์ที่สิ่งเหล่านั้นคนทั้งหลายจะมองเห็นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะพระคุณของพระองค์ มากกว่านั้นข้าแต่พระเจ้าสอนข้าหลายที่จะคุกเข่า ที่จะมองถึงพระคุณและความรักของพระเจ้า ที่มีผ่านทางโรงพยาบาล ขอพระเจ้าอวยพรมากมายที่พระพรเหล่านั้นจะทำให้เกิดการขอบพระคุณพระองค์ ขอฝากมอบในวันนี้ไว้กับพระองค์ในการรับใช้ในหน้าที่การงานที่พระเจ้าประทานให้นั้นเกิดความสำเร็จ จึงขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จ ลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบหุ่นน้ำ กระแสชอน ฟองลา ดัวกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน